สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมาสอนวิธีการเลือกซื้อผักและผลไม้อย่างถูกวิธีการนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ผักชนิดแรกที่เราจะมาเลือกซื้อในวันนี้นะคะ ก็คือผักกาดค่ะ ผักกาดนะคะ ควรมีลำต้นที่อวบน้ำ ไม่เหี่ยวช้ำ แล้วก็ ใบนะคะ ควรมี แมลง
ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการเลือกซื้อแครอทแครอทจะต้องมีสีส้มและสีไม่ซีด และมีลำต้นที่อวบใหญ่ แบบนี้นะครับ
ชนิดแรกที่เราจะสอนเลือกซื้อนะคะ ก็คืออะโวคาโดค่ะ ให้ดูตรงบริเวณหัวของอะโวคาโดนะคะ ถ้าเป็นสีเขียวแปลว่ายังดิบอยู่รับประทานยังไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีม่วง แปลว่ารับประทานได้แล้วค่ะ
ผลไม้ชนิดที่สองนะครับ คือกล้วยน้ำว้าควรเลือกซื้อกล้วยที่มีผลกลมเกลี้ยงมีเหลี่ยมน้อยที่สุด และมีสีเขียว ไม่สุกมาก และไม่ควรเลือกซื้อกล้วยที่สุกงอมเพราะมันอาจจะเน่าเร็วนะครับ
และนี่ก็คือการเลือกซื้อผักผลไม้ทั้งหมดของกลุ่มเรานั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ